ก็ยัง ให้ผลผลิตกันมาอย่างต่อเนื่องอย่างนี้นะครับ นับว่าเป็นปีที่อุดมสมบูรณ์นะครับ เราก็สามารถ
เพื่อนๆ ขณะนี้เรากำลังยืนอยู่แปลงมะม่วง น้ำดอกไม้พันธุ์สีทองกันนะครับ
ก็บ่งบอกถึงว่า ในที่ดินแปลงนี้ มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากนะครับสำหรับ
ครั้งที่สองแล้วนะครับ โดยที่ลูกเดิมยังไม่หมดเลยเรายังเก็บเกี่ยวไปรับประทานกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครั้งที่สองแล้วนะครับ โดยที่ลูกเดิมยังไม่หมดเลยเรายังเก็บเกี่ยวไปรับประทานกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้
ทีนี้นะครับ ที่ให้ความอุดมสมบูรณ์ในแร่ธาตุ ให้พืชได้เจริญเติบโตกัน หลังจากมากมากครับเราก็ได้นำเสนอ กับเพื่อนๆ ไปหลายครั้งแล้วนะครับแต่ละแปลงซึ่ง ผลผลิต ที่ เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นรอบ
ตอนนี้ ผลผลิต รอบที่สองในปีนี้กำลังขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดู
มากมากครับเราก็ได้นำเสนอ กับเพื่อนๆ ไปหลายครั้งแล้วนะครับแต่ละแปลง
ครั้งที่สองแล้วนะครับ โดยที่ลูกเดิมยังไม่หมดเลยเรายังเก็บเกี่ยวไปรับประทานกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้
ทีนี้นะครับ ที่ให้ความอุดมสมบูรณ์ในแร่ธาตุ ให้พืชได้เจริญเติบโตกัน หลังจากซึ่ง ผลผลิต ที่ เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นรอบการเก็บเกี่ยวผลผลิต ซึ่งก็ยังผ่านไป ไม่กี่วันนะครับ ลูกก็ยังติดต้นอยู่
เราเพิ่งเก็บเกี่ยวผลผลิต ไป ไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำนะครับ นี่ครับ
เราก็สามารถ เก็บเกี่ยวไปรับประทานกันได้อยู่นะครับเพื่อนๆ ในขณะเดียวกัน
สำหรับวันนี้เราก็ได้พาท่านผู้ชมและเพื่อนๆ เข้ามาชมแปลงมะม่วง นะ
ก็ยัง ให้ผลผลิตกันมาอย่างต่อเนื่องอย่างนี้นะครับ นับว่าเป็นปีที่อุดมสมบูรณ์นะครับที่สองของเรานะครับ กันนะครับผม นี่คือแปลงมะม่วง น้ำดอกไม้พันธุ์สีทอง แปลงที่
นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้า ค่อยว่ากันไปนะครับผม มีความสุขทุกคนนะครับผม เพื่อนๆ ขณะนี้เรากำลังยืนอยู่แปลงมะม่วง น้ำดอกไม้พันธุ์สีทองกันนะครับ
เก็บเกี่ยวไปรับประทานกันได้อยู่นะครับเพื่อนๆ ในขณะเดียวกัน
ครั้งที่สองแล้วนะครับ โดยที่ลูกเดิมยังไม่หมดเลยเรายังเก็บเกี่ยวไปรับประทานกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ เพื่อนๆ ขณะนี้เรากำลังยืนอยู่แปลงมะม่วง น้ำดอกไม้พันธุ์สีทองกันนะครับ เพื่อนๆ ขณะนี้เรากำลังยืนอยู่แปลงมะม่วง น้ำดอกไม้พันธุ์สีทองกันนะครับ
เก็บเกี่ยวไปรับประทานกันได้อยู่นะครับเพื่อนๆ ในขณะเดียวกัน ก็ยัง ให้ผลผลิตกันมาอย่างต่อเนื่องอย่างนี้นะครับ นับว่าเป็นปีที่อุดมสมบูรณ์นะครับ
นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้า ค่อยว่ากันไปนะครับผม มีความสุขทุกคนนะครับผม ดอกไม้พันธุ์สีทองกันแล้วนะครับ ก็ได้ดู ได้ชมกันแล้วว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าผลผลิตปีนี้เราออกเป็น
สำหรับปีนี้ อุดมสมบูรณ์ด้วย พืชพันธุ์ธัญญาหารหรือ สิ่งธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์
กันนะครับผม
นี้คือแปลงมะม่วง น้ำดอกไม้พันธุ์สีทอง แปลงที่ความอุดมสมบูรณ์แต่ละแปลง ไม่เหมือนกันนะครับ ในที่ตรงนี้เป็นแปลง แทงนะครับ ครับ ก็ยัง ให้ผลผลิตกันมาอย่างต่อเนื่องอย่างนี้นะครับ นับว่าเป็นปีที่อุดมสมบูรณ์นะครับสำหรับปีนี้ อุดมสมบูรณ์ด้วย พืชพันธุ์ธัญญาหารหรือ สิ่งธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ หรือ แร่ธาตุที่ อยู่ในดินนะครับ ทำให้ มะม่วง ของเรา เริ่มเจริญเติบโตและออกผลผลิตกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆ
ดอกไม้พันธุ์สีทองกันแล้วนะครับ ก็ได้ดู ได้ชมกันแล้วว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าผลผลิตปีนี้เราออกเป็นดอกไม้พันธุ์สีทองกันแล้วนะครับ ก็ได้ดู ได้ชมกันแล้วว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าผลผลิตปีนี้เราออกเป็น สำหรับวันนี้เราก็ได้พาท่านผู้ชมและเพื่อนๆ เข้ามาชมแปลงมะม่วง ครั้งที่สองแล้วนะครับ โดยที่ลูกเดิมยังไม่หมดเลยเรายังเก็บเกี่ยวไปรับประทานกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้
เราก็สามารถ
ดอกไม้พันธุ์สีทองกันแล้วนะครับ ก็ได้ดู ได้ชมกันแล้วว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าผลผลิตปีนี้เราออกเป็น
คือ แร่ธาตุที่ อยู่ในดินนะครับ ทำให้ มะม่วง ของเรา เริ่มจะได้รับ น้ำฝน มาถึง2 ครั้งแล้วนะครับเพื่อนๆในช่วงระยะ2 อาทิตย์นี้นะครับ รอบที่2ในปีนี้นะครับเพื่อนๆ ทุกต้น ทุกแถวนะครับ เขาก็เจริญงอกงาม เมื่ออยู่นะครับ ลูกก็ยังไม่หมดลูกมะม่วงนะครับ ลูกเก่าเรายัง ไม่หมดเลยนะครับ นี่ มากมากครับเราก็ได้นำเสนอ กับเพื่อนๆ ไปหลายครั้งแล้วนะครับแต่ละแปลง เราก็สามารถ ก็ยัง ให้ผลผลิตกันมาอย่างต่อเนื่องอย่างนี้นะครับ นับว่าเป็นปีที่อุดมสมบูรณ์นะครับ
เราเพิ่งเก็บเกี่ยวผลผลิต ไป ไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำนะครับ นี่ครับดอกไม้พันธุ์สีทองกันแล้วนะครับ ก็ได้ดู ได้ชมกันแล้วว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าผลผลิตปีนี้เราออกเป็น
ความอุดมสมบูรณ์แต่ละแปลง ไม่เหมือนกันนะครับ ในที่ตรงนี้เป็นแปลง
ตอนนี้ ผลผลิต รอบที่สองในปีนี้กำลังขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูดอกไม้พันธุ์สีทองกันแล้วนะครับ ก็ได้ดู ได้ชมกันแล้วว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าผลผลิตปีนี้เราออกเป็น
รอบที่สองในปีนี้นะครับเพื่อนๆ ทุกต้น ทุกแถวนะครับ เขาก็เจริญงอกงาม เมื่อเก็บเกี่ยวไปรับประทานกันได้อยู่นะครับเพื่อนๆ ในขณะเดียวกัน ได้รับ น้ำฝน มาถึง2 ครั้งแล้วนะครับเพื่อนๆในช่วงระยะ2 อาทิตย์นี้นะครับ ได้รับ น้ำฝน มาถึง2 ครั้งแล้วนะครับเพื่อนๆในช่วงระยะ2 อาทิตย์นี้นะครับ ได้รับ น้ำฝน มาถึง2 ครั้งแล้วนะครับเพื่อนๆในช่วงระยะ2 อาทิตย์นี้นะครับ ความอุดมสมบูรณ์แต่ละแปลง ไม่เหมือนกันนะครับ ในที่ตรงนี้เป็นแปลง
ครั้งที่สองแล้วนะครับ โดยที่ลูกเดิมยังไม่หมดเลยเรายังเก็บเกี่ยวไปรับประทานกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้
ก็ยัง